สวัสดีครับ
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 ครับผมโอเลี้ยงคนหัวหมอครับ
ผมหมูหวานอ้วนๆครับผม
ผมหางแดงคนหัวหมอครับ
ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ยังรายการเจาะข่าวเล่าขำกับสาม
เจาะข่าวเล่าขำ กับสามอ
อ้อ นะ วันนี้เราพบกันวันศุกร์
วันศุกร์ครับวันศุกร์
วันศุกร์ครับผม
ศุกร์ที่เจ็ดนะครับ
ครับ
ครับ
ธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าครับรายการเจาะข่าวเล่าขำของเราก็มีจันทร์ถึงอาทิตย์เลยนะครับ
ครับ
ฮะ
ห้าทุ่มถึงเที่ยงคืนนะผู้ชมครับ
โอ้ทุกวัน
จันทร์ถึงศุกร์เนี่ย
เป็นอะไรฮะ
จันทร์ถึงศุกร์เป็นรายการเจาะข่าวเล่าขำ อ่าเราจะมาอัปเดตข่าวให้ทราบแล้วเล่าเรื่องขำให้ทราบในรายการที่นี่
ครับ
ที่ห้องส่งนี้นะฮะ
แล้วเสาร์อาทิตย์ล่ะฮะ
ครับ
สดๆเลยฮะเสาร์อาทิตย์เราก็จะเป็นรายการเจาะข่าวเอาไซด์ครับ
ยังไงครับ
โอ้
เจาะข่าวเอาไซด์คือไปเจาะตามสถานที่ต่างๆจังหวัดต่างๆ
เจาะข่าวเอาไซ
อืม
ที่ไหนที่มีของดีๆของแปลกๆสินค้าโอท็อปอะไรต่างๆเราไปเจาะถึงที่เลย
พูดง่ายๆ เสาร์อาทิตย์นี่เราจะออก
อ๋อ
อ่า
นอกสถานที่
ใช่แล้วครับนำมาท่านชมในวันเสาร์อาทิตย์ก็เวลาเดิม
โอ้ ครับ
ห้าทุ่มถึงเที่ยงคืนครับทาง เอ็มบี
โอ้
ห้า
ครับ
พูดง่ายเจอเราเจ็ดวันเลย
อ่าเจ็ดวันเลยนะครับยังไงก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามชมรายการเจาะข่าวเล่าขำเราอยู่ในขณะนี้ครับ
ครับ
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 ก็ เจาะข่าวเล่าขำก็แบ่งกันเป็นสามช่วงด้วยกัน
มีช่วงอะไรบ้างครับ
ช่วงแรกๆก็จะเป็นช่วงอัปเดตข่าวเล่าข่าวท่านได้ฟัง
โอ้
ข่าวสารที่ทั่วไปที่เกิดขึ้นแต่ละวันเอาเด็ดยอดข่าวมานะฮะ
ครับ
เอาแต่ยอดยอดมาเลย
เอายอด
ครับ
นะ
มาเลย
เด็ดยอดข้าวมาเลย
โอ้ยเอายอดยอดข่าวพอประมาณมาสรุปให้ท่านได้ทราบว่าข่าววันนี้มีอะไรเกิดขึ้นบ้าง
ไม่เกี่ยว
ฮะ
ครับ
ช่วงที่สองก็จะเป็นช่วงเล่าเรื่องขำคุณหางแดง
และที่สอง อ๋อ
เรื่องขำๆบางทีเป็นเรื่องของเราที่มาเล่าขำๆท่านสนุกสนานกัน
เรื่องครับ ครับ อ่า
ครับ
หรือท่านผู้ชมทางบ้านโทรมาเล่าให้เราฟังนะ
โอ
ครับ
้
อ่าโทรมาเล่า
ทางบ้านร่วมสนุกได้
ร่วมสนุกได้เลยนะครับ
ครับช่วงที่สามของรายการก็คือคลิปขำๆ
ครับผม
อ่า
คลิปหลุดๆคลิปฮ่าๆเราสามคนจะเอามาประชันกันในรายการ
อืม โอ้
แน่นอนครับ
อืม
ครับ
แล้วก็ช่วงสุดท้ายก็จะเป็นช่วง
ช่วงที่สี่
สำนวนสุภาษิตไทยนะฮะ
โอ
ฮะ
ไว้สอ้นใจทุกท่านเลยว่าสุภาษิตไทยนี้ความหมายแปลว่าอะไร
บางคนยัง
ครับ
อ่าบางคนยังไม่
ไม่รู้
ใช่
ทราบว่าอ่าอย่างสมมติเข็นครกขึ้นภูเขา
นะ
อืม
อะไรพวกนี้เอ๊ะแปลว่าอะไร
ปกติมันต้อง
คนอาจจะเขียนว่าเอ้ยใครไปเข็นครกไปขึ้นภูเขาวะแม่
ถ้า มันเหนื่อยอะสิ
ตามหลักมีแต่เข็นคกเหนื่อยเหนื่อย
มันเหนื่อยใช่ไหม อ่า
อืม
แล้วก็น้ำลดอะไรน้ำน้ำขึ้น
น้ำมา
น้ำน้ำน้ำขึ้น
น้ำขึ้น
ขน
ให้
อ่ะต้อง
ของหนี
รีบตัก
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์กันก่อนจะน้ำมาเลยน้ำขึ้น
อ่ะ เอออ่ะน้ำมา
น้ำมาก็
ขนของหนีอ่า
ขนของหนี
อืมน้ำมา
น้ำท่วมทุ่ง
ผักบุ้งหลงเหลง
ผักบุ้งไฟแดงเฮ้ย
ว้าย <laughs> ไม่เกี่ยว
จะไปหลงเหลงทำไมล่ะ
เออมันเป็นสุภาพ
เข็นครก
เหนื่อยจัง
เออเอ้ย
เฮ้ย
ตำน้ำพริก
ละละ
ตาน้ำพริกแสบมากเออ
เผ็ดจัง
มี
เขาเรียกตำน้ำพริกละลายแม่น้ำ
เออแม่น้ำฮะ
ครับ
อะไรพวกนี้นะนี่เป็นสุภาษิตสำนวนไทยท่านผู้ชมครับ
ครับ
ทำไมครับ
วันนี้เราก็เช่นเดิมนะฮะยังแจกเสื้ออยู่นี่นะฮะ
ครับผม
เออเนี่ย
เสื้อเจาะข่าวเล่าขำเรานะ
สวย
ครับ
แจกท่านผู้ชมที่ส่ง
สวย
เอส เอ็ม เอส มา
ครับผม
ครับ
ในวันนี้นะฮะยังไงก็ท่านติดต่อสื่อสารกับเราได้นะครับทุกเรื่องเลยทางหมายเลข เอส เอ็ม เอส ก็ สี่หกสี่สองสองศูนย์หนึ่งครับ
หรือว่าจะเป็น เอ็ม เอ็ม เอส ครับภาพสวยๆนะครับภาพงามๆครับ
อ่า
เอ็ม เอ็ม เอส นะฮะสี่หกสี่สองสามหนึ่งหนึ่งครับ
อ่าหรือโทรศัพท์ครับ
แล้วก็ โทรศัพท์ที่ศูนย์ สอง เก้า สาม สี่ เก้า หนึ่ง สอง เจ็ดถึงแปดครับผม
อ่าจดไว้เลย้นะเผื่อท่านโทรมาเล่าเรื่องขำเราฟังหรือโทรมาได้ทุกเรื่องเลย
โอ ครับ
วันนี้เราจะแจกกี่ตัวดีพี่
อ่า วันนี้เราแจกก็พอประมาณเดี๋ยวสักครู่จะทราบกันนะครับ
พอประมาณ
ครับ
ครับ
ไม่เสียเวลาครับท่านผู้ชมครับช่วงนี้เราพักสักครู่ก่อนนะ
ครู
สักครู่
เอ้ย ครับท่านผู้ชมครับเจาะข่าวเล่าขำวันนี้เราพบกันเป็นวันศุกร์
ที่เจ็ด
สดชื่นนะฮะวันศุกร์หรรษาเลยทีเดียว
ครับผม ครับ
ศุกร์ที่เจ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ครับ
หรืออีกไม่กี่วันก็จะถึงวันปีใหม่แล้วก็วันที่สิบในวันรัฐธรรมนูญ
ใช่
ครับ
ครับ
นะแล้วก็มาวันคริสต์มาส
คิดมาก
คริสต์มาส
เออคริสต์มาสนะแล้วก็วันคิดตังค์
อืม ตังไม่เกี่ยว
เอาคิดตังค์
อ๋อคิดตังในสิ้นเดือน
สิ้นเดือนดูสิ
อืม
ครับผม
แล้วก็ไปส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่จะเข้าสู่ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหก
ครับ
คิดว่าอะไรดีก็คงจะมีเข้ามาสู่ในชีวิตของเรา
ครับ
ใช่
วันนี้อันฟันเหยินไม่มานะฮะ
ไม่มา
ส่งอ่าหาอ่า
หางแดง
หางแดง
ส่งหางหมาเอ้ย
หางแดง
หางแดง
หางแดงหัวหมอ
หางแดงหัวหมอ
ครับ
มาแทะมา
วันนี้มาแทน
ก็ไม่ต้องส่งคือเราทีมงานเราของเราอยู่แล้วนะ
ครับ
ครับ
ทีมงานของโอเลี้ยงคนหมอนะก็จะสลับสับเปลี่ยนมาบางทีอ่าอันไม่อยู่อ่าหางแดงมา
ครับ ครับ
อ่าเมื่อวานไม่อยู่หางแดงมา
หางแดงมา
พี่โอเลี้ยงไม่อยู่
อ่าพี่โอเลี้ยงไม่อยู่โอเลี้ยงมาเฮ้ย
ไป
จะมายังไงล่ะพี่ไม่อยู่อ่ะ
มา
เอ
เออใช่เราก็สลับสับเปลี่ยนกันไปวันนี้ก็ติดภารกิจฮะ
อ ครับ
อ่าไปไปถ่ายวิดีโอ
วิดีโอ
อ่าวันนี้เขาถ่าย
ถ่ายวิดีโอจำนำไว้เท่าไหร่ล่ะ
โอ้ยบ้า เราคุณต้องบอกโอ้ถ่ายวิดีโอเรื่องอะไรต้อง
ไปถ่าย
อ๋อ
ถามดิเออไป
ไม่ไม่ไม่พี่เดี๋ยวก่อนวิดีโอไม่มีแล้วตอนนี้
ฮะ ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
มีแต่ซีดี
ไม่มี
เออไปถ่ายซีดี
เออเครื่องเล่น
ครับ
ถ่ายซีดี
ลองเล่นใหม่เผื่อฮะ
อ่าไปถ่ายซีดีเรื่องอะไรดิ
เรื่องอะไร
ไม่เขาจำนำไว้เอ
เออเออเออ
อมันต้องงี้สิ บ้าเปล่า ครับท่านผู้ชมที่ส่ง เอส เอส มาเมื่อวานเนี่ยนะ
ครับ
ทำไมครับ
ก็เราก็ได้แจกเสื้อไปให้ทั้งหมดผู้โชคดีก็เราคัดไปสี่ท่านนะ
ฮะ
สี่ท่าน
มีใครบ้างพี่
อืม
อ่าที่โทรศัพท์มาวันนี้เราให้ โทรศัพท์หนึ่งสาย
หนึ่งสาย
แล้วก็ เอส เอ็ม เอส สองท่าน
ครับ
วันนี้เราแจกอีกสามตัวนะฮะ
อ๋อ ครับผม
ในเสื้อที่เราใส่อยู่นี่นะฮะ
นี่ฮะ
เสื้อที่ผมใส่นี่นะครับ
อืม
เสื้อหล่อๆสวยๆ
เสื้อเจาะข่าวเล่าขำเนี่ยนะครับ
ครับ
นี่เรารอนะฮะ
ครับ
แล้ว
วันนี้แจกให้สามตัวเมื่อวานแจกไปสี่ตัวแล้ว
เมื่อวาน
ผู้ที่โชคดีก็มี
เมื่อวาน
ท่านแรกครับเมื่อวานนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะจัดส่งไปให้นะครับ
ใครบ้างฮะ
ทีมงานเราจัดส่งไปให้เพราะว่าไม่เสียค่าใช้จ่ายได้ได้ทั้งสิ้นเลย
ครับ
ครับ
นะรอรับกันได้เลยในผ้าอย่างดีนะ
นี่
เนี่ยเห็นไหม
นี่ตัวนึงก็ตกประมาณ
เท่าไหร่
สองร้อยพอดีฮะ
ครับผม
ทั้งค่าสกรีนอะไรด้วยผ้าก็เนื้อดี
ครับนิ่ม
นะเราเราเอาผ้าดีๆให้กับท่านเลย
ใช่
อ่า ก็ท่านแรกคุณพิษณุคงพริกนะฮะอยู่ที่นนทบุรีนั่นนะครับ
ท่านแรก อ่าหรือช่าง
อ่า
หรือช่างนุ
นุฮะช่างนุ
อ่าท่านที่สองครับ
บางบัวทอง
ครับ
อ่าคุณประภาพรช่วยการอยู่ที่ยานนาวากรุงเทพนี่แหละ
ครับ
ครับ
ท่านที่สามคุณวรวุฒิมาแดงนะโอ้โหอยู่ไกลหน่อย
ที่ไหนครับ
ที่ไหนฮะ
อยู่พะเยาเลยเจ้า
แฮ
โอ้เป็นคนเหนือกะ
่
ท่านที่สี่คุณธนิดาชัยชนะนะครับอยู่ที่ไซน้อยนนทบุรี
บุรีโอ้
ครับ
เดี๋ยวทีมงานเราจะจัดส่งไปให้ทั้งหมดนะสี่ท่านด้วยกันนะสี่ตัวเสื้อยืด
ครับ
ครับ
รายการเจาะข่าวเล่าขำเรามอบให้เพื่อเป็นของสมน้ำหน้าท่าน
เนี่ยเสื้อสวยๆ สมน้ำนา
สมนาคุณ
สมนาคุณท่านนะ
ครับ
ก็เดี๋ยวปีต่อไปนะปีหน้าเราจะมีอะไรมาแจกแจกอยู่เรื่อย
ครับ
ใช่
โดยที่ตอบแทนให้กับท่านที่ได้ติดตามชมรายการของเรานะ
ร่วมสนุก
ครับ
ครับ
เป็นแฟนคลับวันนี้โทรศัพท์เดี๋ยวเราแจกให้หนึ่งสาย
หนึ่งสาย เอสเอ็มเอส
อ่าแล้วก็ เอส เอ็ม เอส ให้สองท่าน
มีอะไรไหมมี
อืม
ก็เสื้อเอส
กติกา
เอ็ม เอส ก็เหมือนเดิมมาวงเล็บไว้เลยฮะเจาะข่าวเล่าขำ
เล่าขำครับผม
ครับ
หรือเล่าขำคำเดียวก็ได้เจาะข่าวก็ได้นะ
ฮะ
ครับ
หรือจะบอกขอเสื้ออันนี้ก็ว่าไป
ครับเพราะว่ารายการของเรานี่มี
อ่า ไม่มีกติกาอะไรมากมาย
พี่ พี่โอเลี้ยงนี่
นะ
ทำไม
เป็นผู้มีแต่ให้
โอ
อ่า
้
อันนี้เสื้อนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ชายของผมฮะ
ใครครับ
พี่ชัยพรนครปฐม
โอ
สนับสนุน้เสื้อมาให้บอกมาแจกท่านผู้ชมในรายการ
ฮะฮะ ครับครับ
อ่าพอใช่ไหมล่ะ
โอ้ดีดีดี
อ่าขอบคุณมากอ้าวไม่เสียเวลา
ครับผม
หลังจากที่ท่านทราบชื่อผู้โชคดีไปแล้วยังไงเดี๋ยวทีมงานเราจะติดต่อกลับไปนะครับอ่ารอรับได้เลยพอได้รับแล้วก็ เอส เอส มาบอกหน่อย
ครับ
อ่า
ว่าได้รับแล้ว
ครับ
ใช่
อะไรพวกนี้นะเอาเข้าสู่ในช่วงแรกในช่วง
ละเล
ละเลง
งข่าว
อ่า
ข่าวแรกข่าวอะไรครับ
ก็ไปข่าวเกี่ยวกับนี่แหละครับ
ข่าวอะไรครับ
หลวงพ่อคูณของเราในฐานะที่เราก็เป็นลูกศิษย์ลูกหาด้วย
โอ้นี่หลวงพ่อคูณ
ครับ
ครับ
เมื่อวันที่สามที่สี่ตุลาคมที่ผ่านมานี้
ครับ
เราก็ได้ไปร่วมแสดงมุทิตาจิตวันเกิดหลวงพ่อ
ใช่
ครบรอบแปดสิบเก้าพันแปดสิบเก้าปีแปดสิบเก้าปีนะซึ่ง
แปดปี ครับ
เราไปจัดคอนเสิร์ตที่นั่น
โอ้โห
สองวันเลยนะพวกเราก็
สองคืนเลย
ครับ
มันก็จะมีนักร้องจากหลายๆค่ายไปช่วย
ครับ
ครับ
น่าจะเป็นค่ายชัวร์ออดิโอค่ายอาสยาม
อาสยาม
ใช่
อ่าก็ไปช่วยแล้วศิลปินตลกหลายๆคณะ
ฮะ
หลายๆคณะนะฮะ
อ่าที่ผมไปร่วมจัดให้กับหลวงพ่อ
ครับผม
ครับ
ลูกศิษย์ลูกหาก็พี่นันโทพี่วัดรางพี่ตาผีพี่ไก่โต้ง
โอ้โหเยอะแยะ
แล้วก็อีกหลายๆท่านนะฮะอ่าก็เจ๊จูด้วยเจ๊นาอะไรพวกนี้
ครับ เจ ครับ
อ่าก็ เราจะพบกันตลอดเวลาผมไปต่างจังหวัดเนี่ยจะแวะไปหากราบหลวงพ่อตลอด
ทำไมฮะ ใช่
อ่าแต่นี่อาการท่านก็รู้สึกว่าต้องมาเข้าโรงพยาบาลอีกแล้ว
ช่วงนี้ ครับ
แต่ยังไงพี่น้องประชาชนไม่ต้องเป็นห่วงฮะศิษยานุศิษย์ทั้งหลาย
ครับ
ลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่ออาการก็ยังดีอยู่นะครับยังปลอดภัยอยู่
ดีอยู่ ครับ
ความคืบหน้าเกี่ยวกับอาการหลวงพ่อครับดีขึ้น
อืม อืม
หมอบอกว่าไม่ต้องย้ายโรงพยาบาลหรอกจริงๆว่าจะย้ายมาที่ศิริราช
ครับ
ครับ
ไม่ต้องย้ายแล้วนะฮะ
ฮะ
ผู้สื่อข่าวรายงานความคืบหน้าอาการอาพาธของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธวัดบ้านไร่
ครับ
หลังจากที่คณะแพทย์โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาครับรักษาอย่างเต็มที่อาการของหลวงพ่อคูณดีขึ้นตามลำดับนะ
ฮะ
โดยเมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้
ทำไมครับ
นายมนัสโนนุชนี่
โอ
อ๋อ
พี่มนัสนี่เองนะ
ค้รับ
อืม
อ่าก็เป็นกรรมการและผู้อำนวยการสำนักนโยบายและแผนมูลนิธิ Miracle of Life
โอ
เป็นผู้แทนพระองค์ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา
้ ครับ
สิริพันนาวดีนะสิริวัฒนาพรรณวดี
พนวดี
นำแจกันดอกไม้เข้าเยี่ยมหลวงพ่อคูณนะครับพร้อมกับสอบถามอาการจากคณะแพทย์ที่รักษาได้ทราบว่าการรักษาเป็นที่น่าพอใจ
ครับ
ซึ่งดรมนัสโนนุชจะทูลถวายรายงานให้ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ได้ทรงทราบต่อไป นายแพทย์นิติพัฒน์เปิดเผยว่าผลการตรวจรักษาในช่วงที่ผ่านมาถือว่าหลวงพ่ออาการดีขึ้น
ครับ
ไม่มีไข้นะความ
โอ้ดีฮะ
แล้วว่าความดันโลหิตน้ำตาลในเลือดก็ออกซิเจนในเลือดการตรวจ
เป็นไงฮะ
วัด
วัด
ชีพจร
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 ครับ
และการตอบสนองของร่างกายอยู่ในเกณฑ์ที่ดี
ครับ
ครับ
เกณฑ์ที่น่าพอใจ
พอใจอืม
การเคลื่อนไหวการตอบสนองก็ดีขึ้น
ครับ
ฮะ
ช่วงหนึ่งก็ที่ผ่านมาทางโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมากับโรงพยาบาลศิริราชได้ประสานงาน คือว่ารายงานข้อมูลให้ทราบตลอดเวลา
ครับ
ครับ
คุณข้อมูลการรักษาแล้วก็โคกันอยู่
ฮะ
ใช่
ผลการรักษาถือว่าเป็นที่น่าพอใจ
ครับ
จึงมีความเห็นร่วมกันว่ายังไม่ย้ายหลวงพ่อคูณไปไหน
อืม ครับ
ให้พักรักษาต่อที่นี่ถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีทางแพทย์โรงพยาบาลศิริราชก็ได้เดินทางไปที่โรงพยาบาลมหาราชเองเลย
มารักษาด้วยตัวเอง
อ่า
ครับไม่ต้องย้ายหลวงพ่อนะ
ครับ ครับ
ครับผม
ช่วงที่วันเกิดเราได้มีโอกาสไปกราบท่านนะวัน
ผม
ใช่
เกิดที่ผ่านมาก็โอ้โหประชาชนลูกศิษย์ลูกหาเยอะมากแต่ว่า
ครับ โอ้โห แน่นวัด
ต้องอยู่ในห้องกระจกครับเพราะว่าประชาชนอยากจะไปกราบใกล้ๆแต่ว่าบางทีหมอเขาบอกกลัวจะติด
แต่
กลัวติด
เชื้อ
ใช
เชื้อ
เพราะหลวงพ่อก็นะ
่เข้าไม่ได้
อ่าก็ยังดูอ่าอาการอย่างนั้นอยู่นะแต่ว่าก็ดีขึ้นแล้วอะ
ท่านยังแข็งแรงครับ
แต่ก็ไม่อยากให้เออบางทีเอาเป็นคนเป็นนั่นเป็นนี่บ้างจะไปติดเชื้อ
ใช่
ใช่ใช่
บางคนเป็นโรคอะไรบ้างก็ไม่รู้
อ่า แต่ทีนี้ก็เลยไปกราบหลวงพ่อสมัยก่อนก็ไปกราบท่านบ่อยจนเจอก็เออลูกหลานเอ้ย
ใช่ ครับ
ให้พวกมึงอยู่รอดปลอดภัยไม่ต้องห่วงกูดอกกูยังไม่ตายง่ายๆดอก
โอ้
พากันรักษาตัวให้รอดคิดถึงกูก็มาหากูลูกหลานนี่
ถ้าเราไม่ถ้าไม่คิดถึงอะ
ไม่ต้องไปกูจะมาหามึงเองเนาะ
ว้ายโอ้ย หลวงพ่อดิ
หลวงพ่อหลวง
หลวงพ่อ
หลวงพ่อพูดเหรอ
พ่อท่านมีอารมณ์ขัน
อ๋
ใช่
โอ้หลวงพ่อท่านมีอารมณ์ขันคุณไม่รู้แต่สมัยที่ท่านยังแข็งแรงอยู่ผมก็ไปกราบซะเรื่อย
อ่า ใช่
ท่านมีอารมณ์ขันครับ
ท่านพูดเป็นกันเองดี
อ่าคือคือเวลาท่านสอนเทศธรรมสอนธรรมจะสอนแบบ
ยังไงฮะ
มีความฮาไปในตัวด้วย
ฮะ
จะได้ไม่เครียดไง
อืม ใช่ใช่
บางทีผมไปไอ้ไอ้หัวโลนนี่มึงร้องเพลงกูฟังหน่อยโอเลี้ยงหัวลานมา
อ่าเห็นไหม
หลวงพ่อบอกจะเรียกโอเลี้ยงหัวลานมา
ครับ
แล้วพี่โอเลี้ยงเรียนแบบเสียงหลวงพ่อนี่
ร้องเพลง ท่านชอบเพลงสุรพล
เหรอ
ท่านชอบเพลงสุรพลสมบัติเจริญนี่เพลงเก่าครูสุรพลท่านชอบนะ
อืม แล้วเพลงอะไรบ้างสด
โอ้ป่าสาง ดินแดนความหลังนี่ช่างมีมน ใครได้ไปเยือนยากที่จะเลือนลืมได้สักหนใครว่าป่านี้มีมนดนหัวใจให้พี่ไฟฟ้าชอบหลายๆเพลง
โอ้ของ
หรือไม่ก็สิบหกปีแห่งความหลังท่านก็ชอบ้
โอ
คือผมไปกราบขออนุญาตแล้วโดยเฉพาะมุกหลวงพ่อคูณปริสโทเนี่ยนะ
เป็นเพลงเก่าๆทำไมครับ
ผมทำเสียงหลวงพ่อแสดงเป็นหลวงพ่อ
อืม
ก็ผมได้กราบขออนุญาตท่านแล้วนะ
โอ้
สิบกว่าปีก่อนเข้าไปกราบท่านที่วัดบ้านไร่
ครับเป็น
ครับ
บอกหลวงพ่อครับผมกราบขออนุญาตเอาเสียงหลวงพ่อไปเล่นตลกหน้าเวทีจะเป็นบาปไหมครับ
ไงฮะ
หลวงพ่อว่าไง
หลวงพ่อว่าไง
หลวงพ่อท่านก็บอกเออไม่เป็นไรหรอกลูกหลานเอ้ยกูอนุญาตให้มึงทำมาให้กินไปไม่เป็นบาปดอก
อืม
อ๋อดี
อืมเดี๋ยวขี้กาก็กินหัวมึงเอง
อืม <laughs>
ขี้กาผมพูดเอง
โอ
อ๋อคิด
หลวงพ่อ้ท่านมีเมตตา
เนื้อ ใช
ครับ
แล้วก็ผมได้แสดงหนังเป็นหลวงพ่อในหนังที่ที่วัดมีจำหน่ายนะแต่ว่ารายได้ในเข้าวัด
่ เออ หนัง อ
เป็น
แต่แต่ที่วัดมีถ้าใครยังไม่ถือว่าจำหน่ายละใครจะไปบูชาเลยเลย
ืม
เรียกว่าร่วมกัน
อืม
ประวัติเรื่องราวของหลวงพ่อตั้งแต่เล็กจนกระทั่งบวชนะ
ทำบุญ
ครับ
มีครับที่วัด้บ้านไร่นะ
โอ
พี่ได้เล่นเลยได้เล่นเป็นหลวงพ่อเลย
ท่านแวบ ครับ ผมเล่นเป็นหลวงพ่อครูเลยก็ไปกราบขออนุญาตท่านแล้ว
อ่าฮะ
อืม
วันที่เปิดกล้องเรื่องนี้ท่านก็มาทำพิธีบวงสรวงให้
โอ
ครับ
นะฮะมีที่วัดท่านก็รายได้ก็เข้าวัดทำบุญและ
้ครับ ครับ
ครับผม
จะได้สร้างศาลาลอยกลางน้ำ
ครับ
ให้กับหลวงพ่อด้วยกันนะครับ
อืม ครับ
อ่าอันนี้ก็เป็นความคืบหน้าของหลวงพ่อก็ท่านสบายดี
ครับ
ทุกคนไม่ต้องไปห่วงอาการยังทรงตัวยังดีอยู่
ครับผม
ไม่ต้องย้ายโรงพยาบาลแล้วครับ
ฮะ